มิริน Family
เดี๋ยวเราไปที่เกาะเสม็ดกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือเพนะคะ ก่อนจะข้ามเกาะเดี๋ยวเราต้องไปตรวจ ATK กันก่อนนะ เพื่อยืนยันผลนะคะที่หน้าท่าเรือเลยนะคะ นี่ทุกคนเตรียมพร้อม มิรินพร้อม โอ้ย ง่วงแล้ว เช้าเกินนะคะ นี่เราจะเดินไปตรงนู้นนะคะ ตอนนี้เราได้สติกเกอร์มาแล้วนะคะ เตรียมจะขึ้นเรือกันแล้วนะ เอาไม่ดีนำหน้าเลย นำเหมือนรู้ทาง นี่ค่ะ เรามาลงทะเบียนกันตรงนี้นะ เราจองมากับ White Shark นะคะ
ใส่จนกลับเลยนะคะ เด็กไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ตั๋วเรือขากลับนะคะ
ไปลูก ก่อนขึ้นเรือเขาจะแจก wristband ให้นะ
แต่ข้อมือ
ไม่ได้นอนวางไว้บนตัก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะเสม็ดแล้วนะคะ เราพักอยู่ที่เสม็ดคาบาน่านะ ตอนนี้เรามาเร็วไปนิดนึง เราเช็คอินบ่าย 2เนาะ แต่เรามาประมาณ 11 โมงเดี๋ยวเราก็นั่งเล่นนั่งอะไรที่ทะเลก่อน
แต่อันนี้สี่
ก็เขาก็จะมีกิจกรรมพายเรือ เล่น surfboard กันยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอีกแล้ว นี่นะคะ กิจกรรมหลักของเด็กๆก็คือเล่นทรายนะ แม่ก็นั่งชิงช้า มิลินก็นั่งเล่นทราย ชิลๆกันเนาะใช่ไหมมิลิน บรรยากาศดีมากๆนะคะ ไหนทำเมนูอะไรให้แม่คะลูก
จิ้ม มะเขือจิ้มกับพริกเกลือ ไป กินกับชัดเกลือ
นี่คืออะไร นี่คือเมนูอะไรคะ
จิ้มกันไง
จิ้มกัน
เนี่ยเล่นแบบนี้กินใส่ปาก
อ่าฮะ เหมือนแบบไอ้นี่เหรอคะ มะม่วงจิ้มพริกเกลือเหรอคะ
กินเลยไม่ต้องพูดมากค่ะ
อา งามงามโอ้โฮ yummy ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแม่ค้า
เอาอีกไหมคะ
อิ่มแล้วค่ะ เท่าไรคะ
60 บาท
เงินค่ะ ปึ๊บ
เอามาหลังกันอีกนะ เฮ้ยลูกค้ามาอีกแล้ว
มาเราได้ห้องแล้วนะคะ เราจองเป็นแบบ beachfront นะ ได้เบอร์ B6 มาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ก็คือ มิลินเข้ามาล้างตัวเรียบร้อยแล้วนะ เข้ามาก็จะเจอเตียงเลย แล้วก็เจอเด็กเพิ่งล้างตัวมา นะคะ ห้องก็ น่ารักน่ารักนะ
จะมาให้ป๊าเราตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่มาก นี่แล้วเขาก็จะมีเครื่องทำกาแฟให้นะคะ
ไม่ป๊าเราตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
นี่ มีกาแฟด้วย นะคะ แล้วก็ทีวีอยู่ตรงนี้นะ ทีวีตู้เย็น นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ห้องอาบน้ำ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามองออกไปจาก ในห้องนะคะ มองออกไปวิวก็จะเป็นนี่เลย นะคะ สงบเหมือนกันนะ แล้วก็ ด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะก็จะมีดนตรีสดด้วยนะคะ เดี๋ยว บรรยากาศค่ำคืนน่าจะโอเคเลย เดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศกันอีกทีนะ เรามากินอาหารเช้ากัน ไหนอาหารเช้ามิรินวันนี้กินอะไรคะลูก
ไข่ดาว กับเส้น
ไข่ดาวแต่จกแต่ไข่แดงนะคะรอบนี้ แล้วก็มีไส้กรอกอยู่ในมือ
มะเขือเทศ
แล้วก็ผัดวุ้นเส้นนะ
มะเขือเทศหนูไม่กินได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวคุณแม่กินเอง
ช้อนแก้ว
ชนแก้วกันหน่อยมิรินเป็นนมของแม่เป็นน้ำส้ม
น้ำส้วม
<laughs> ส่วนของแม่ก็จะเป็น ข้าวผัดกะเพรา
นี่ค่ะไข่แดง
แล้วก็ผัดผัก
ไข่แดงอร่อยมากเลย
แล้วไข่ขาวไม่กินแล้วเหรอ แต่ก่อนชอบกินไข่ขาว แต่ตอนนี้ชอบกินไข่แดง
หนูไม่กินไข่ขาวไปค่ะ
แล้วเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ขอเราไปกินค่ะบ๊ายบาย
ที่พักของเราอยู่บนหาดวงเดือนนะคะ อ่าววงเดือน
อะไร
มีปลาด้วย
ไปแล้ว
เห็นปลาเปล่า
ปลาตัวใสด้วยอ่ะ
อยู่ยังอยู่ยังอยู
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
่
ปลาอะไรไม่รู้อ่ะมองเห็นชัดเลย
ใช
มามิลินมา
่
อะไรอ่ะ
น้ำใสมาก
นี่ครับกำลังไปสระว่ายน้ำ ตอน 4 โมงเย็น พรุ่งนี้กลับแล้ววันนี้เลยขอเล่นก่อนกลับ มิลินลบเล้าตั้งแต่เช้าแล้วครับเล่นทะเลเบื่อ อยากไปสระบ้าง เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันนะครับว่าบรรยากาศโดยรอบเป็นอย่างไร
ที่ล้างตัวไหม ขาจนจะไม่ถึงเลยนะแม่
นี่ครับนี่คุณแม่อยากเล่นสระใหญ่แต่คุณลูกบอกว่าขาไม่ถึง
แม่อยู่ตรงนู้นแม่รอหนูด้วยดิ
แต่นี้ไม่ได้
1 เมตร 40
อย่าปล่อยดิ
เดี๋ยวรอสระนู้นล่มก่อนลูกแล้วค่อยไปเล่นแป๊บหนึ่ง
อันนี้มันล่มอยู่นะ
ใช่ เนี่ยมิลินดำน้ำได้นะเนี่ยสระเนี้ยแต่ป้าถ่ายได้นี่
แม่อยู่
แต่มึงทำไมเนี่ย
ก็เนี่ยว่ายแบบเมื่อกี้
เออ
แม่ก็อยู่
ไม่ อย่าปล่อย อย่าปล่อย
อันนี้เกาะเป็นลูกลิงเลยทีเนี้ย
อย่าปล่อย
ขาไม่ถึง
เรารอซ้ำอยู่ มันอยู่ที่ใจ ฮึบ เรียบร้อยบอร์ดอยู่นู่น แม่อยู่นี่ <laughs> ครั้งที่หนึ่ง
ไปขายก๋วยเตี๋ยวนะ
ไปเลยแม่ไปเลย ไม่เหลือก็ดูพี่ยังเดินได้อยู่เลย
ทะเลหรือว่า
สบายสบาย 4-5 ชั่วโมงให้ลงก็ได้ เฮ้ยอย่าไปคุยเยอะเวลาตกมันอายเขา โม้ได้ เอาแต่พอดี หันหน้าออกหันหน้าออกทะเลดิ
อันนี้ ตามป๊าป๊ามั่งนะคะ โอ้ยป๊าป๊าเก่ง ขออนุญาตขำ ขออนุญาตขำ
ไม่ใช่ทาง
ไปลองอีกทีอ่ะ
ยางเขายังไม่เลิก
ยังไม่เลิกค่ะไม่เลื่อนไม่เลิก
อย่าหวังนะ
ยังไม่ลดความพยายามนะคะ เขายังไม่ ป๊าป๊าสู้ๆ
มันแผ่นเท่าไหร่วะ
ซื้อเล่นที่บ้านเหรอ
เออ
เริ่มหัวร้อน
เฮ้ย
เริ่มหัวร้อน เริ่มหัวร้อน เออ มันต้องอย่างนั้นปะ
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เออ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออ
ไง
เยี่ยม
เรียบร้อยเรียบร้อยพายเลย
เอาไม้ไป เอาไม้
เอามาทำไมพายอ่ะ
เอาไปพายไง
โอ้ให้พายด้วยเหรอ
เออ ไปเฉยๆป้าดี เอ้า กรุณายืนเกิน10 วิค่ะ
ล้มบ่อยจังอ่ะ
นั่นน่ะสิลูกทำไมป้าล้มบ่อยจังอะ เป็นไงคะ อาการเป็นยังไงคะ
หมดแรง
หมดแรง
แต่วิวสวย ท้องฟ้าสีขาวเลย ทรายสีก็ขาว ทรายเนียนที่เนี่ย
<laughs> ไหนบอกไปถึงฝั่งระยองไง
โอ้โห
โอ้โห
เป็นรูเลย นอนคว่ำแป๊บเดียว เขาจะว่าไหมเนี่ย ทางอีกกันแล้ว ขอโทษนะพี่
ขอโทษนะพี่
คมไม่หน่อย
มิลินมานี่ อันนี้ใครอยากเล่นกันแน่วะเนี่ย บอร์ดที่ถูกวิธี
โอ้
เก่งไม่ไหว
เอาสัก10ที
เก่งไม่ไหว อ้าวยืนโชว์หน่อย ยืนโชว์หน่อย โห
ดูกระดงกระดานพังหมดแล้ว
เก่งไม่ไหว เอ้ย
ล้มจริงนะ ล้มจริง ทุกครั้งอะล้มจริงหมด